สวัสดีดอบบิน มาเลยมาเลยมาเลย นั่งเลยกอดอก กอดอกมา one two go นั่นแหละเก่งมากโนพี่ทาม
ไม่มีแล้วมึง
ทำมาทำมา กอดอกลง กอดอกไว้กอดอกไว้เก่งมาก
โอ้มันแรงมาก
ไปแล้วจ้า น้ำกระเด็นทุกทีเลยจ้าเองเลยเทมา
ไปเร็วคุณ
มาเทมา กอดอกกอดอกกอดอกไป เก่งมากมาเลยเราพี่ชาเราพี่ชา เราพี่ชาเอาพี่ชาไปนู่นมา เทมขึ้นใหม่ไหมเทมขึ้นใหม่ไหม ไปเร็วเก่ง โหพี่ชาขึ้นใหญ่พี่ชาขึ้นใหญ่ มาไม่ถึง หรอโอ้โหเก่งจัง ฮะเดี๋ยวพี่ทามขึ้นไปมาเลย ขึ้นสูงไม่ได้เทพอันเนี้ยเอานี้เอานี้ มานี่เลย โอเคมาลงมา กอดอกเก่ง เก่งมากลงพี่ทามมาตามพี่ทามมั่ง one two go กอดอกเก่งที่สุดมาก่อน มาเลยกอดอก กอดอกไป เก่งนั่นแหละเก่งปะล่ะ มาช้ามา โอ้น้ำแรงเลย ไปขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ไหม สนุกไหม สนุกขึ้นใหม่ไป ไป
ไปข้ามไปเร็ว
ไปไหนอะมันอยู่ตรงไหนอะที่เอาห่วงยางอะ
ไปเอาห่วงยางอยู่ตรงไหนตรงนู้นเหรอ
โอ้ไปตรงนู้นไป
ไปเร็ว ไปทำอันอื่นมันล้มหมดแล้วไม่มีแล้ว
อะไรนะ
ตรงหาตัว มันจะลงมาแล้วมันจะไปแก่แต่แม่
รอตัวน้อยด้วยสิตัวน้อยตีขาดิกดิกแล้วเนี่ย
บาบา
ไปทางลัดอีกแล้ว
มามา
ไปไหนไปไหนไปไหน <laughs> มันถึงก่อนอ่ะ มันร้อน ร้อนเท้า โอ้
ทำชอบสไลเดอร์พูดคำ
สไลเดอร์น่ากลัว
ไปว่ากี่รอบ
เดี๋ยวจะนั่ง
เราไม่ได้ว่าเรานั่ง วันนี้ไป ทำขึ้นไปเลยทำขึ้นไม่ได้ ทำขึ้นจากข้างใต้ครับ
นั่งแบบนี้ที่
เรานั่งอย่างไร นั่งอย่างไร หนูนั่งด้วยข้างหลัง
โอเค
เอาแล้วอันนั้นไม่มีไม่อะไร
ไม่เป็นไร นั่งเอาตูดลงนี้ลงนี้
ไม่ต้องถอดไม่ถอดจับ
เอาขาขึ้นนี้
เอานั่งยังไง
อะไร
เออเอาขาขึ้นเอาขาขึ้นนั่นแหละเก่งมาก
นั่งยังไงอันนั้น
เออเอาขาขึ้นมาขาพาดหัวน้อง ขาพาดหัวน้อง
บอกไม่ได้
ขาพาดหัวน้องโอเค ทำจากตรงนี้ได้
เดี๋ยวเอาใหม่
จากตรงนี้ได้ เดี๋ยวรอเทมก่อนรอพี่หมาก่อน
เขาบอกว่าให้มันนั่งอย่างนั้นมันก็ไม่เอา
นี่นั่งแบบพี่
นะ
เออเอาขาขึ้น
ล่วง
ไม่ใช่ เออ ไม่มันต้องเอาตูดไปนู่น ไปไหม
นั่งกับป๊า
ก็มาพี่
มาสิ
ไม่เป็นไรต่อไป
สบายยาวขาลงยาวขาลงขาขึ้นไป ตกเหรอ มันเมื่อยเดี๋ยวมันเมื่อย
ขยับไปหาป๊าป๊า
เรียกสิ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊านั่งแบบพี่ทามอ่ะ
เออมา
เออนอนไป
เออได้
<laughs> ไปเรือจะออกแล้วเรือไปแล้วเรือไปแล้ว เรือไปแล้วเรือจะเจอฝนแล้วนะจ๊ะ
เอาแล้ว
ฝนมันตกจ้ะเรือ กางร่มดีๆนะ ไปเดี๋ยวจะเจอแม่เอสแล้วนะนอนดีๆ
เร็วๆเอาลอยดิลอยดิ
แล้วก็เจอผู้ ด้วย ไม่อยากเจอผู้มา
ไม่มีหุ้ม
ไม่โดนไม่โดนมีแต่มันไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนเราไปไว เรือเราไว
นี่โบกมือให้นี่
โบกมือให้แม่เอส สวัสดีจ้าเรือมาแล้วจ้า
นั่งลงตรงนี้
เรือมาแล้วจ้าเรือมาแล้ว ไม่กินไม่กิน
กินน้ำไหม
ยังครับ ไปเร็วๆสิ ไปเร็วๆสิ ไปเร็วๆรอดรอดรอดไม่โดน นู่นพี่ชาไปแล้วสนุกแล้ว เอาหัวหัวหัว หัว งอไว้งอไว้ <laughs> พี่ชาสนุกไหมครับ บ๊ายบายบ๊ายบายคนแคะกับสโนไวท์
ทำเจ็บตูดอ่ะ
อ๋อเหรอ จะได้
ถามก็ลุกมานั่งเหมือนน้องสิ
เห็นไหมเราไปไม่โดน
เออเราไปไม่โดน
ถามลุกไหมล่ะลุกมานั่งเหมือนน้องดิ
ความลุกไหมลุกแบบนั่งแบบน้องอ่ะฮะ ก็ได้ก็ได้
เฮ้ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
ยังยังยัง
เรารอน้ำหน่อย
ยัง มันเพิ่งเติมเอง
ที่ถัง
เราจะเล่นกี่รอบ
ทำได้ยัง รอบสอง หนึ่งรอบแล้ว สองรอบ หนึ่งรอบแล้วสองให้ช่างสอง ป๊าป๊าไปทางขวา ขวาเลยครับขวา ป๊าป๊าขวา ขวาได้ไหมครับ
อ๋อขวาไม่ได้
ไปด้านซ้าย
ขวาแล้ว
มุด <laughs> มุดหายผู้โดยสารหายหนึ่งคน
เอา
เอาปล่อย
ปล่อยเลยปล่อย
ผู้โดยสารตกหนึ่งคน
ต่อไปเริ่มอีกครั้ง สี่รอบแล้วถามว่า
ไปอีกไหมไปอีกรอบหนึ่งไป
ไปอีกรอบนึง รอบ
ฮ่าไปอย่างครับ
พี่จะว่าอะไร
เอาหัวโลบ
ก้มลง
ก้ม ก้มแล้ว
ก้มที่ก้มหัว
ไปทางขวา ได้ไหมครับหมอ
ได้
ถ้ามีคนซ้ายนะครับ
ไม่โดนไม่ต้องลบเอ้าไม่โดนไม่โดน
นั่นมันซ้ายครับหมอ
อ่ะขวาขวาขวายังไงอะขวาไงอะขวางี้เหรอเออขวางี้เหรอขวา พี่ชาทำรถติดอะ
ไม่ดีน่าดี อันน่าจะไม่ฝ่าแล้ว ไม่ดี ตา
ปิดตาเออปิดหัวเอา
เอามือปิดหน้าเอามือปิดหน้าถึงจะไม่โดน
เออก็เหมือนสระผมมาลูก
พี่ก่อนแค่มาที่กดอ่ะ
กดแหละ
กดแล้วชิวมากมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ป๊าป๊าไปแล้วนะเทมป๊าป๊าไม่รอนะ
เร็วเร็ว อยากขี่ อยากขี่
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วป้าดูเทมด้วยนะ ทามเทมโดนไปแล้ว ทามเทมโดนไปแล้วเรายังไม่โดนเลย
เราไม่โดนมากไป